สวัสดีครับพ่อครับช่างวุฒิครับผม มื้อนี้ไปย่างร้านขายของเก่าครับ โรงเหล็กไปเจอเครื่องตัดหญ้าครับผม สภาพก็นี่นะครับ เป็นเห็น รุ่น RBC นะครับผม มาในสภาพนี้ครับได้มาราคาบ่แพงเลย ใบหมุน ก็น่าจะโอเคอยู่ครับผม โดยรวมนะมือปิดเปิด เดี๋ยว อันดับแรกนะครับมันน่าจะจอดโดนมั้งครับตัวนี้ เดี๋ยวสิลองเบิ่งว่ามีไฟมีหัวเทียนมีไฟบ่นะครับเนาะ โดยรวมแล้วก็ฝุ่น ครับ ดูถ้าหัวเทียนมีไฟนี่ก็ โอกาส สิติดกับนั่นเลยเด้ครับ ลองเบิ่งนะครับผม แตกนะ แตกมากครับ <coughs> โอ้แน่นติดเลย เดี๋ยวเบิ่งกำลังอัดก่อนนะพี่น้องเนาะว่ามันมีกำลังอัดบ่ อาจจะเช็คกำลังอัดกัน ปิดกันหาที่มันดูดนะ แต่ล้านดึงกลับจากซ่านะครับ มันบ่ค่อยอยากดึงกลับปานใด โดยรวมก็ดีนะครับแรงอัด หัวเทียนนะเปิดเบิ่งมีไฟบ่ คืองอเนาะงอแตกเลยสงสัยเขาเจ้าเฮ็ด ตกอหย่างจักอย่างนะครับเนี่ย ลองเบิ่งครับ เปิดสวิตช์เช็คไฟกันนะครับผม ขออนุญาตครับเช็คไฟมันก่อนนะมีไฟบ่นะครับเนาะ ไฟบ่มีครับ เป็นไง มันบ่มีไฟ เป็นน้ำสวิตช์บ่ บ่มีไฟครับผม บ่รู้ว่าเป็นน้ำสวิตช์บ่นะครับ โอ้แบบนี้ก็งานเขาครับสวิตช์ก็เปิดมาเลยครับ สายหลุดบ่ สายหลุดสายขาดบ่ก็ว่า เอา เดี๋ยวหาเทียสวิตช์มันเสียลองถอดตัวนี้ออกเบิ่งก่อนนะครับ ลองถอดออกจากสายกัน เอาขาดหมดนี่แหละ เพื่อเช็คว่ามันมีไฟมานี่บ่นะครับเนาะ เบิ่งนำกันครับ ปลดออกแบบบ่ผ่านสวิตช์เบิ่งนะครับได้ว่ามันจะมีไฟบ่เนาะครับเนาะ เบิ่งเนาะ บ่มีไฟเลยครับ ตัวนี้ก็บ่หลุดนะตัวนี้ก็ติดดีครับ หรือเป็นน้ำหัวเทียน หัวเทียนบ่มีไฟบ่ หัวเทียนยี่ห้อดีเลยครับ BOSCH นี่ ยี่ห้อดีเลย ไปหาหัวเทียนหัวใหม่มาลองดู บ่มีไฟครับ ปกติถอดสายตัวนี้ออกเนาะ ปกติถอดสายนี่ออกก็สตาร์ทเบิ่งถ้ามีไฟมันก็จะติดเลยนะครับ เดี๋ยว หาหัวเทียนใหม่มาลองก่อนนะครับว่ามันเป็นน้ำหยัง หาเทียนเป็นน้ำหัวเทียน เอาหัวเทียนใส่ลองมั้งครับหัวเทียนตัวนี้มันติดอยู่เด้ แต่ก็ได้มาจากร้านของเก่าคือกันอันนี้ก็ได้ เดี๋ยว หาเทียนมันนั่นครับ แป๊บนึง ติดตัวนี้ครับ ต้องคลายอันนี้ออกก่อน อันนี้ก็งอคือกัน ลองเบิ่งนะครับว่ามีไฟบ่ เปลี่ยนหัวเทียนใหม่แล้วไฟมาบ่ บ่มีไฟเลยครับ เปลี่ยนใหม่แล้วก็บ่มีไฟ ตัวนี้มันก็เอียงครับ บ่มีไฟครับบ่มีไฟล้อก็บ่ติดเด้มัน ลองเบิ่งใหม่ เป็นน้ำตัวนี้มัน บ่น่าเกี่ยวนะครับตัวนี้ ลองใหม่นะครับเนาะ สรุปครับ เครื่องนี้ได้มา สรุปเลย บ่นั่นนะครับ บ่มีไฟ เช็คโดยรวมนะครับ เช็คโดยรวมสายกับบ่ขาดนะครับ เช็คโดยรวมสายกับบ่ขาด ต่อตรงเรา ก็บ่ออกครับ บ่ผ่านสวิตช์นะครับต่อแบบนี้ ก็บ่ติดนะครับ คิดว่า เครื่องตัวนี้บ่ผ่านการเรือแล้วครับ ยังดีๆอยู่แต่ว่าไฟบ่มาบ่มีไฟ ปัญหาคือบ่มีไฟแล้วก็อีกปัญหาหนึ่ง มันหมุนอ้อมเลยเด้ครับหมุนอ้อมได้ ข้อมันก็หมุนอ้อมได้นะ เอา เพิ่งได้มาครับเลิกงานกับมันค่ำก่อนเดี๋ยว จะค่อยว่ากันเนาะครับเนาะ ครับผม สรุปเดี๋ยวหาเวลานะครับเดี๋ยวหาเวลาลื้อเบิ่งว่า ตัวนี้ทำไมไม่มีไฟมานะครับผม หัวเทียนกับเปลี่ยนใหม่ครับเอาอันนี้มาล่องครับ ที่จริงอันนี้มันมีไฟเลยครับผมเคยเอาไปล่องตัวอื่นเรามาล่องตัวนี้ก็บ่มีไฟ แสดงว่าน่าจะมีปัญหาอยู่ ตรงค้อยหรือตรงหยังนะครับเนาะ คิดว่าน่าจะ ประมาณนั้นครับผม แรงอัดใช้ได้นะครับแรงอัดใช้ได้แรงอัดพอนั่นอยู่ครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปต่อไปจังลื้อเนาะหาเวลาก่อนครับผมสวัสดีครับ